ศาสนิกชนทุกท่านนะครับร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแปดโมงเช้านะครับเก้าโมงครึ่งก็จะเป็นการแสดงธรรมเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นเจริญพระพุทธมนต์เย็น สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีจะเป็นการกล่าวถวายราชสดุดีนะครับ สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีเป็นพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติณลานหน้าอาคารฐานพระนาคปรกนะครับแล้วก็วันเสาร์ที่เจ็ดธันวาคมพระภิกษุสามเณรเดินทางสู่ธุดงคสถานศูนย์ธรรมชาติบำบัดทองผาภูมิในเวลา สิบสามนาฬิกาคือบ่ายโมงออกจากวัดนะครับแล้วก็ แปดถึงสิบสอง ธันวาคมคณะฆราวาสเข้าอบรมวิชาปราณโอสถณศูนย์ธรรมชาติบำบัดทองผาภูมิ แล้วก็ขออภัยนะเป็น เจ็ดถึงสิบ นะครับอันนี้ก็ปรับแก้เรียบร้อยแล้วเป็น เจ็ดถึงสิบ นะครับวันจันทร์ที่ สิบหก ธันวาคมนะครับบ่ายโมงคณะภิกษุ พระภิกษุสามเณรเดินทางกลับสู่วัดอ้อน้อยวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับพิธีมอบวุฒิบัตรณศาลาปฏิบัติธรรมในตอนเย็นนะครับแล้วก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับซึ่งก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ชนขออภัยเจริญพระพุทธมนต์เช้า ตีห้านะครับแล้วก็เจ็ดโมงครึ่งก็เป็นปัจฉิมโอวาทและพิธีราสิกขาเก้าโมงเป็นคลินิกอโรคยาณศาลาตะวันตกเจริญพระพุทธมนต์ถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณศาลาปฏิบัติธรรมโดยพระอธิการสิริชัยแล้วก็บ่ายโมงในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับก็จะเป็นการฟังธรรมและอบรมกรรมฐานโดยหลวงปู่พุทธอิสระ สิบหกนาฬิกาก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ เอาละครับในท้ายที่สุดนี้ก็ นะครับ กฐินสามัคคีใช่ต้นที่ตั้งอยู่นี่ไหมครับ
อันนั้นเป็นพระป่า
อันนี้พระป่าอ๋อก็คือวัดเขาน้ำตกอำเภอบันนังสตา ตอนแรกได้ยินเขาประกาศได้ยินเป็นกังนำสไตล์อำเภอบันนังสตานะครับจังหวัดยะลาวันที่ สิบหก พฤศจิกายนครับ
เป็น
ในท้าย
กฐินสามัคคีที่รวบรวมปัจจัยไปช่วยสร้างโบสถ์ คิดว่าเสร็จแล้วล่ะ เหลือแต่ว่าตกแต่งภูมิทัศน์ภายนอกรอบโบสถ์ให้ให้มันดูดีเพื่อจะรอรับงาน ฝังลูกนิมิตปิดทองฝังลูกนิมิตที่จะทูลเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ท่านเสด็จ ทรงโปรดตัดลูกนิมิตซึ่งกำลังให้ กองกำกับค่ายนเรศวรก็ทำเรื่องขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เป็นกรณีพิเศษ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับบ้านสันติหนึ่งสันติสองซึ่งพระองค์ไปทรงสร้างหมู่บ้านให้กับชาวพุทธไทยพุทธและก็ไทยอิสลามอยู่ร่วมกัน อยู่ใกล้ๆกันเพื่อ เพื่อให้โบสถ์นี้มันเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยพุทธที่อยู่หลายหมู่บ้านได้มาใช้ประโยชน์เพราะว่าแถวนั้นห้าหกวัดนี่ไม่มีโบสถ์ เวลาจะไปทำสังฆกรรมก็ต้องเดินทางเข้าไปในอำเภอบันนังสตาซึ่งมันต้องเสี่ยงมาก ต้องผ่านอันตรายที่ระเบิดระเบิดแล้วตำรวจตายเมื่อเมื่อหลายวันก่อนนี้ มันแผนกเก็บกู้ระเบิดก็คืออยู่ตรงหมู่บ้านนี้ ก็ก็น่าเป็นห่วงคราวที่แล้วก่อนหน้านู้นก็ผู้กองแคนก็ตายที่นี่จะมีคนตายเยอะมาก ก็เลยไม่อยากชวนพวกคุณไป ชวนมันก็ไม่ไปอยู่แล้วชวน ชวนไม่ ก็ ขอเชิญชวนใครที่มีจิตศรัทธาอยากสมทบทุนไปร่วม สร้างโบสถ์ให้มันแล้วเสร็จก็เชิญได้ ตามอัธยาศัยเอาละพอสมควรแก่ธรรมให้ทุกท่านที่รับชมรายการอาทิตย์สดใสจงรุ่งเรืองเจริญสุขภาพแข็งแรงมีสติปัญญาตั้งมั่นแล้วก็คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาเจริญธรรม
ในท้ายที่สุดนะครับขอเชิญทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่พุทธอิสระนะครับบุญใดที่หลวงปู่ได้ทำไว้ดีแล้วขวนขวายดีแล้วขออนุโมทนาในบุญนั้นด้วยนะครับกรรมใดที่ล่วงเกินหลวงปู่ด้วยกายก็ตามวาจาก็ตามด้วยใจก็ตามขออโหสิกรรมนะครับทุกท่านกราบ
อ่าไปพักเข้าห้องน้ำห้องท่าหรอกเดี๋ยวมารวมกันปฏิบัติธรรมหน่อย ล้างลามานานไม่ได้ปฏิบัติธรรมเจริญสติ
ก่อนออกจากศาลากราบ พระประธานแล้วก็องค์หลวงปู่ก่อนนะคะกราบ กราบ กราบ
ไปเข้าห้องน้ำห้องท่า ล้างหน้าล้างตาให้ดูสดใสสดชื่นเดี๋ยวปฏิบัติธรรมเจริญธรรม นี่ขอเวลาครูสกายหน่อยเสร็จตรงนี้แล้วเราขอเวลาครูสกาย สักชั่วโมง ในการบูชาศึกษา อืม แต่เข้าห้องน้ำห้องท่าล้างหน้าล้างตาแล้วเดี๋ยวมาปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมก็คือการทำให้จิตใจมัน บางเบาลง เราเรามีขยะเยอะเรามี มีอุปทานเยอะเรามี ความหมักหมม โสมมโสโครกในจิตใจเยอะก็ล้างชะด้วยการปฏิบัติธรรมการเจริญสติการทำให้เกิดความรู้เนื้อรู้ตัว มันก็จะทำให้เรามีชีวิตที่สดใสขึ้น รุ่งเรืองเจริญมากขึ้นสำเร็จประโยชน์เยอะขึ้น เรียกว่ากำไรชีวิตมีกำไรมากขึ้น วิธีปฏิบัติธรรมก็แตกแตกต่างหลากหลายแล้วแต่ครูบาอาจารย์และสำนักแต่ทำยังไงก็ได้ให้ใจมันสะอาดถือว่าใช้ได้ทั้งนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นวิธีไหน สะอาด สงบ ฉลาดสว่าง สะอาดสงบฉลาดสว่างสงบสะอาดฉลาดสว่าง ถ้าผลมันออกมาอย่างนี้ก็ใช้ได้ทั้งนั้น นะ สูงสุดคืออะไรระหว่างสงบสะอาดฉลาดสว่างก็สูงสุดก็คือต้องฉลาดและสว่าง ผลของการปฏิบัติธรรมขั้นสูงสุดก็คือต้องฉลาดก็คือมีสติปัญญาสว่างก็คือ หมดจากโลภะโทสะโมหะอวิชชาตัณหาอุปาทาน ที่โดนครอบงำมันโดนทำลายไปหมดเปรียบพวกนี้เหมือนดังความมืดบอด มันเมื่อความมืดมันโดนทำลายไปก็เหลือไว้แต่ความสว่าง สงบสะอาดฉลาดสว่างเป็น เป็นผลลัพธ์ของการปฏิบัติธรรม สำนักไหนถ้าทำให้เราสงบสะอาดฉลาดสว่างได้แต่เอาแค่สงบอย่างเดียวก็ได้ไหมก็ได้ อย่างน้อยมันก็ดีกว่าวุ่นวายแต่ถามว่าดีที่สุดคืออะไรดีที่สุดก็คือต้องฉลาดสว่าง ดีต่อมาก็คือ ว่าสงบแล้วก็ขยับมาเป็นสะอาดจิตใจสะอาดไอ้คนที่มีจิตใจสะอาดเนี่ยมันจะรู้เหตุรู้ผล รู้จักแยกแยะ ฟังทุกคนได้แม้แต่มิตรก็ฟังได้ศัตรูก็ฟังได้คนดีก็ฟังได้คนชั่วก็ฟังได้ แต่ใช้ปัญญา เราจะใช้ปัญญาในการฟัง สงบสะอาดจิตใจเราก็จะไม่ตกอยู่ในอำนาจการครอบงำของอะไร การครอบงำใดๆก็จะไม่เข้ามาแทรกแซง ไม่ว่าจะใครพูดสีไหนพูดใครครอบงำเราจะอยู่ได้ด้วยตัวเราเองเพราะมีเหตุมีผล รู้จัก รู้จักคิดด้วยสติปัญญาของเราว่าอันไหนควรไม่ควรแค่ไหนอย่างไร แล้ววิธีคิดก็เอาหลักความเป็นจริงไม่ใช่หลักความเพ้อฝันไม่ใช่เอาคาดเดาเผื่อว่าอาจจะใช่มั้ง คนในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยชอบเอาความคาดเดาเป็นประมาณ เผื่อว่าอาจจะใช่มั้ง โดยขาดหลักการและเหตุผลที่เป็นจริง เหมือนเหมือนกับเรา เราทั้งหลายตั้งแต่บรรพบุรุษรู้กันว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและราชวงศ์จักรีมีคุณูปการกับแผ่นดินสยามมาอย่างยาวนาน อันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงที่ใครก็จะทิ้งหลักการและเหตุผลนี้ไม่ได้ เพราะงั้นไม่ว่าใครจะมาพูดอะไรให้เราฟังซึ่งมันจะทำลายหลักการนี้ก็แสดงว่าไม่ใช่ มันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้อง เพราะ ความเป็นจริงก็คือความเป็นจริง คนที่สงบแล้วสะอาดเนี่ยมันจะต้องยอมรับแต่ความจริงเพราะรับเข้ามาแล้วมันต้องทำให้จิตใจเราสะอาดแต่รับเข้ามาแล้วทำให้จิตใจเราสกปรกคลางแคลงหวาดระแวงสงสัย เผลอไผลเพลี่ยงพล้ำขาดสติเนี่ยแสดงว่าไม่สะอาด คนสมัยนี้มันก็จ้องทำลายรากเหง้าของสังคมไทยสัง จ้องทำลายรากเหง้าของแผ่นดินไทยโดยการทำลายความเชื่อซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย โดยไม่ใส่ใจว่าควรไม่ควรอย่างไรถูกผิดชอบธรรมแค่ไหน ถ้าเราไม่มีใจอัน สงบไม่มีใจอันสะอาดเราก็จะหลงเชื่อมันไป แต่คนที่เขามีจิตใจสงบสะอาด ฉลาดและก็สว่างเนี่ยเขาจะแยกแยะได้ว่าอันนั้นเป็นคำผายลมอันนั้นเป็นคำพูดตรงพูดจริง สิ่งที่บ้านเมืองเราวุ่นวายก็เพราะเราไปไม่มีใจอันสงบสะอาด ไม่มีใจอันฉลาดสว่างเหตุผลก็เพราะเราปฏิเสธการปฏิบัติธรรม น่า น่าชื่นชมกับ หลังจากไปขึ้นเวทีแล้วทำให้รู้ว่าไอ้เวทีที่น่าชื่นชมก็คือเวทีพวก กองทัพธรรมแล้วทุกเย็นเขาจะมีการสวดมนต์การฟังธรรมการแผ่เมตตา ซึ่งใครก็ตามถ้าทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม เราจะยืนหรือสู้ต่อสู้บนพื้นฐานของ ของความสงบสะอาดฉลาดและก็สว่าง มันจะแยกแยะได้รู้จักดีชั่วชอบธรรมใช่ไม่ใช่ได้เสีย คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกมององค์ประกอบโดยรวมแล้วก็ตำหนิเขาโดย โดยว่าไม่พร้อมไม่เหมาะเหมือนกับที่หลวงปู่ขึ้นเวทีเขาก็จะว่าชาวบ้านก็จะด่าคนที่ไม่ชอบใจก็จะว่าพระมายุ่งอะไรกับการเมืองมาวุ่นวายอะไรกับ บ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคนพวกนี้ที่พูดเพราะไม่รู้รากเหง้าของสังคมไทยที่มีมาแต่เก่าก่อนเนิ่นนานสมัยเมื่อครั้งกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาศรีสัชนาลัยก็อาศัยพระทั้งนั้น อาศัยพระเป็นที่ปรึกษาแม้แต่ยุครัตนโกสินทร์กลางๆตั้งแต่ เอายุคใกล้ๆก็คือตั้งแต่รัชกาลที่ห้า ลงไปนะไม่ใช่ขึ้นมาเพราะหลังจากรัชกาลที่ห้าขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่มีพระองค์ไหนที่มีบทบาทที่จะไปเตือน ราชาผู้ผู้ครองแผ่นดินหรือว่ารัฐบาลได้เลยเพราะโดนกดขี่ด้วยอำนาจของรัฐบาลอ้างว่าไม่ควรอย่ายุ่ง แต่ถ้าถ้าภาพ ถ้ายุคสมัยรัชกาลที่ห้าลงไปสี่ สาม สองเนี่ยเขาใช้พระเป็น เป็นที่ปรึกษาข้อราชการงานเมือง ใช้พระเป็นที่ปรึกษา พระแท่นมนังคศิลาอาสน์ที่เรารู้จักเข้าใจกันก็คือบัลลังก์สำหรับพระให้ นั่งสำหรับให้พระสังฆราชฝ่ายเหนือกับสังฆราชฝ่ายใต้ได้นั่งสำหรับปรึกษาข้อราชการงานเมือง เรื่องบางเรื่องเนี่ย ถ้ามันเป็นเรื่องเดียวกันแล้ว พ่อขุนรามหรือว่าพระราชาอยากจะฟังคำคำวินิจฉัยของพระ ว่าแต่ละองค์ฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้เห็นถูกกันไหมเนี่ย ท่านก็จะไม่นิมนต์มาทั้งสององค์พร้อมกัน แต่จะนิมนต์มาวันละองค์เพื่อจะรู้ข้อวินิจฉัยของเหนือว่าพูดอย่างไรเรื่องนี้ รุ่งขึ้นก็จะนิมนต์ฝ่ายใต้มาวินิจฉัยจะได้รู้ว่าพูดเหมือนกันไหมเห็นตรงกันไหมถ้าเห็นตรงกันก็ถือว่าลงมติได้ว่าข้อนี้ถูกต้องใช้ได้เอามาเป็นนโยบายในการบริหารบ้านเมือง นั่นคือความเชื่อ ในยุคสมัยนั้นจึงกลายเป็นยุคทองของการเผยแพร่ เผยแพร่กระจายบ้านขยายเมืองถึงขนาด ไปสร้างสัมพันธไมตรีกับพระเจ้ากรุงจีน ทำให้พระเจ้ากรุงจีนต้องยกลูกสาวมาเป็น เป็นพระสนมเป็น เป็นพระมเหสีของพระราชาไทย อยู่ในช่วงหนึ่งยุคหนึ่งเป็นที่ยอมรับได้เมืองขึ้นไปทั่วอาณาบริเวณแหลมมาลายู เพราะว่า ใช้ความสะอาด ใช้ความสงบสะอาดฉลาดสว่างเป็นตัวนำในการปกครองบ้านเมืองและปกครองแผ่นดิน สังคมยุคปัจจุบันปฏิเสธสิ่งเหล่านี้แล้วก็ไปเอาอัตตาเอาตัวกู เอาหัวนอกเอานักเรียนนอกเอาบุคคลที่อ้างว่ามีความรู้จากเมืองนอกมาบริหารบ้านเมืองโดยละทิ้งหลักศีลธรรมจริยธรรมและกำพืชรากเหง้าของ เผ่าพันธุ์ไทย จนได้ได้ประชาธิปไตยแบบพิการพิการกลับมา แล้วเป็นประชาธิปไตยที่เราตามใครก็ไม่ได้เพราะใครก็ไม่เหมือนเราเราก็ไม่เหมือนใครจนกลายเป็นความวุ่นวายอย่างที่เห็น เป็นอัตตาธิปไตยไปโดยปริยาย ทั้งหมดนี้มันมาจากคำว่าไม่ปฏิบัติธรรมไม่สงบไม่สะอาดไม่ฉลาดไม่สว่างทั้งนั้นเลย งั้นเดี๋ยวเราก็มาทำให้จิตใจเราสงบลงบ้างสะอาดขึ้นบ้างจะได้มีความฉลาดและก็สว่างได้ เตรียมตัวปฏิบัติธรรม
เรียนเชิญทุกท่านกราบน้อมรับพระกรรมฐานค่ะ กราบ กราบ กราบ
ใครที่ไม่เคยเลยก็ลุกขึ้น ลุกขึ้นยืนลุก เดินตามจังหวะหูฟังเสียงเท้าก้าวเดินใจรับรู้นั่งนานเกินไปเดี๋ยวลากงอก ทำง่ายๆฝึกสติ ทำให้จิตรู้รับรับรู้มีตัวรู้อยู่ ฝึกตัวรู้เยอะๆเวลาเราจะรับรู้อะไรจะได้เลือกได้กรองได้กลั่นได้แยกแยะได้ว่าสิ่งที่รับและรู้เนี่ยมันถูกหรือผิดดีหรือชั่วใช่ไม่ใช่ได้หรือเสีย ขั้นที่หนึ่งภาคที่หนึ่ง Sambuddha Tasma Jnata Priyam Prajna Paramita Maha Mantra Mahavira Mantra Antara Mantra Asama Samadhi Mantra Sarva Dukkha Prasamana Samyama Vidyasva Prajna Paramita Mukha Mantra Tani Tani Gate Gate Paragate Parasamgate Bodhi Swaha. Arya Varokiti Swara Bodhisattva Gambhiram Prajna Paramita Charyam Charamano Niya Varokiti Sma Panchaskandha Asamascha Swabhava Sunyam Pashyati Sma Iha Shariputra Rupam Sunyam Sunyata Iva Rupam Rupam Na Vetha Sunyata Sunyata Yata Vetha Sarupam Yarupam Sa Sunyata Ya Sunyata Sarupam Iva Iva Vijnana Samya Samskara Vijnanam Iha Shariputra Sarva Dhamma Sunyata Lajana Anupana Aniruddha Ama Arimala Anugama Paripurna Tasma Shariputra Sunyataya Narupa Na Vijnana Na Samyana Samskara Na Vijnana Na Chasasrotra Gana Jiva Kaya Manasa Na Rupam Shada Gandharasa Swasta Piyadama Na Chasudato Yavana Manovinyana Antato Na Vidiya Na Vidiya Jayo Yavana Jaramarana Na Jaramarana Jayo Na Dukkha Samudaya Nirodha Magga.
Nayanam Narate Name Samaya Tasma Prapti Bodhisattvana Prajna Paramita Asvita Viharatya Chitta Avarana Chitta Avarana Nasti Panakasto Viparyasa Atikranta Nistanya Bana Triya Bhagyavasita Sabba Buddha Prajna Paramita Asvita Anuttara Samyasa Bodhi Abhisambuddha Tasma Jnata Iyam Prajna Paramita Maha Mantra Mahavidya Mantra Anuttara Mantra Asama Samadhi Mantra Sabba Dukkha Prasamana Samyata Vidyatva Prajna Paramita Mukha Mantra Tadi Diya Tadi Gate Gate Paragate Parasamgate Bodhi Swaha.
รู้ไหมว่าไอ้ที่กำลังทำอยู่เนี่ย นอกจากเจริญสติแล้วจะเป็นการรักษาศีลด้วย ยังเป็นการประพฤติศีลด้วย เพราะเมื่อใดที่เรามีความรู้เนื้อรู้ตัว เมื่อนั้นชื่อว่าเป็นผู้กระทำศีล ปฏิบัติศีล เจริญศีล ขณะที่เรารู้เนื้อรู้ตัวทั่วพร้อมจิตไม่ล่องลอยออกไปนอกกาย ศีลเราบริสุทธิ์ตั้งมั่น มันไม่ใช่ได้แค่ มีแต่ตัวรู้เฉยๆ มันมีศีล มีสมาธิ มีสติ เพราะงั้นอย่าให้จิตหลุดออกจากกาย